ได้ยินเสียงเปิดของ Indio มาเป็นเสียงแบบ กีตาร์เบาๆอะไรอย่างเงี้ยทำท่าจะอย่างนั้นแหละแต่ไม่ได้เล่นกีตาร์ไม่เป็นหรอก Indio สองนะพี่นะ เนี่ยถ้าคือมันมีสีดำแล้วก็สีทวีตอันนี้เป็นสีทวีตมันเหมือนรุ่นเอ่อ Fender Monterey สีทวีตแต่ว่าอันนี้คือสีเหลืองนั่นแหละแต่เรียกเก๋ๆสีทวีตว่าสั้นนะคะนะมีสถานะแบตเตอรี่ตรงนี้ด้วยเห็นไฟนี่คือแบตเต็มนะมีสถานะแบตเตอรี่นะคะปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงเป็นแบบคลาสสิกแบบนี้เลยเชื่อมต่อสองตัวได้นะคะนี่นะคะเดี๋ยวแอดมินจีจี้จะให้ฟังเสียง นี่เสียงจาก Fender Indio สองค่ะ เสียง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ